การเป็น poor man gold เนี่ยหรือว่าการเป็น เขาเรียกว่าทองคำของคนจนเนี่ย ซึ่งมันเป็น thesis ในสมัยอดีตมาจนถึงปัจจุบันนะฮะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทองแพงมากคนซื้อไม่ลงเนี่ยก็จะโอเคไปซื้อเงินแล้วกันเป็นอันดับ2นะฮะอันนี้มันยังไม่จบมันเพิ่งเริ่มตอนที่ทองขึ้นมาแตะประมาณแบบอย่างนี้
ค่ะ
5,000 เหรียญ ผมคิดว่า 1% น่ะของที่เทรดกันตอนนี้นะ99 ก็คือต้องบอกกันตามตรงนะ99เก็งกำไรอ่ะคงไม่มีใครที่เอาเงินไปใช้จริงตอนนี้เท่าไหร่นะต้องบอกตามตรงว่าการปรับตัวขึ้นระดับประมาณจากปีที่แล้ว30กว่าเหรียญนะครับต่อออนซ์ขึ้นมาเป็น120 4-5 เท่าเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีทางคุ้มในเชิงของเศรษฐศาสตร์แล้ว thesis ในเรื่องของการใช้จริงอ่ะมันจบแล้วสำหรับเงิน ไม่ง่ายแต่มันก็บอกเราแหละว่าคือคุณจะเก็งกำไรตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้าง extreme แล้วนะฮะเพราะตลาดตอนนี้มันไปไกลมากๆแล้วก็ downside ของการปรับตัวลงพอมันพอๆกับการปรับตัวขึ้นเผลอๆอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำครับ ถ้าทองคำยังไม่ลงเนี่ย นะคือ narrative basic เลยที่เป็นเรื่องของ poor man gold เนี่ยมันไม่จบนะฮะมันไม่จบ จนกว่าทองคำจะปรับตัวลงอันนั้นนะผมเชื่อว่าจบข่าว ตอนนี้ทุกคนก็พยายามจะย้ายนะครับซึ่งโอเคเขาเรียกว่าสินแร่อื่นที่มีขีดความสามารถใกล้เคียงกันแต่ราคาถูกกว่ามากๆเลยก็มีนะเต็มไปหมดที่ เราคุยกันนะครับก็คือ
เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ 1 ล้าน subscribers ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม Business Tomorrow ค่ะ
ภาพของการเก็งกำไรนะคะ ดร.ครับ ในประเด็นที่เราพูดคุยกันมาเรื่อง geopolitics ดอลลาร์อ่อนค่านะคะ หรือกระทั่งเรื่องของความเสี่ยงเงินเฟ้อต่างๆนานาที่ทำให้คนเข้ามาซื้อทองคำเนี่ยนะคะ นาทีนี้ที่ทองบวกขึ้นมาประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ในรอบไม่ถึง 1 เดือนแล้วเนี่ย มันมีการเก็งกำไร ผสมผสานอยู่ด้วยหรือเปล่านะคะ 100% เนี่ยขึ้นด้วย fundamental เท่าไหร่ ขึ้นด้วยเก็งกำไรเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนคะดร.
ส่วนตัวคิดว่า 50-50 นะครับถ้าเป็นทองคำอันนี้เราพูดถึงทองคำอยู่เนาะใช่ไหมฮะก็ถ้าเกิดเป็นทองคำเนี่ยผมเชื่อว่าประมาณ
ใช่ค่ะ
50-50 ในช่วงเดือนมกรา ก็อย่างแรกเลยอย่างที่เรียนไปนะครับว่าปัจจัยบวกสนับสนุนในเชิงของโครงสร้างพื้นฐานไม่ได้เยอะมากนะฮะแล้วก็ตัวที่สนับสนุนอย่างเดียวเลยก็คือหุ้นคราวนี้หุ้นก็ไม่ได้ขึ้นมากด้วยนะครับก็เลยหายไปเพราะฉะนั้นการปรับตัวขึ้นรอบนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ไม่ใช่พื้นฐานที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ว่ามันจะเป็นจังหวะที่คนเข้ามาเก็งกำไรกับอย่างเนี้ยเรื่องที่เราคุยกันว่ากรีนแลนด์บ้างเวเนบ้างนะฮะหรือว่าในส่วนของกำแพงภาษีกับประเทศอื่นๆบ้างครับ
ค่ะ แต่ดังนั้นถ้า มีกำไรแล้วเนี่ยก็น่าจะมีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งใช่ไหมคะที่อาจจะขายอาจจะทุบทำให้ราคาทองเนี่ยมีความเสี่ยงจะลงได้เหมือนกัน
อย่างแรกเลยก็คือว่าตอนนี้เราก็คิดแบบนั้นมาตลอดนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าสินทรัพย์เก็งกำไรก็ไม่ได้หมายความว่ากำไรแล้วจะขายนะครับคือถ้าเทรนด์มันไม่เปลี่ยนซึ่งมันเปลี่ยนยากนี่มันเป็นเหมือนแบบเราเก็งกำไรบน
ค่ะ
long term นะครับ คือวันที่ไม่ขึ้นเขาก็แค่เงียบนะฮะวันที่ขึ้นเขาก็กลับมาเย้ยวๆต่อเพราะฉะนั้นน่ะผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของสัดส่วนอาจจะไม่ได้โดนขายแบบขายหมดเลยนะครับหรือว่าทุบลงไปแบบ 10-20% แต่ว่าน่าจะเป็น thesis ที่อาจจะมีการ take profit ลงมาบ้าง 5-10% นะครับแล้วก็ยังมีแนวรับอยู่ครับ
ค่ะ ส่วน Silver ล่ะคะในช่วงที่ทองแรง Silver ก็แรงกว่านะคะปีนี้ขึ้นมา 50% แล้วนะคะดรมอง Silver นี่ยังมี upside ที่จะไปต่อได้อีกหรือเปล่าจากราคาที่ก็ใกล้120แล้วในปัจจุบัน
โอกาส upside นี่มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ปริมาณประมาณไหนเท่านั้นเองนะครับก็บอกว่า Silver นี่ถ้ามองในมุมของปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนน่าจะมอง2มุมนะครับว่า มีจุดแข็งในเรื่องของการเป็นสินทรัพย์นะฮะหรือว่าการเป็นสินแร่เนี่ยของเศรษฐกิจยุคใหม่นะฮะเอาไปใช้กับพวก EV หรือว่าเป็น คือประสิทธิภาพของเงินเนี่ยมันค่อนข้างดีนะฮะก็ไม่ย่อยสลายคล้ายๆกับทองนะครับไม่ปกติแล้วก็ไม่ได้เป็นสนิมกันง่ายๆนะครับหรือว่ามันก็เป็นสื่อนำไฟฟ้าที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแต่ว่านะฮะต้องบอกตามตรงว่าการปรับตัวขึ้นระดับประมาณจากปีที่แล้ว30กว่าเหรียญนะครับต่อออนซ์ขึ้นมาเป็น120 4-5 เท่าเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีทางคุ้มในเชิงของเศรษฐศาสตร์แล้วนะฮะมันยากมากไม่อย่างนั้นคือคุณก็ต้องทำ solar rooftop ที่ราคาเพิ่มขึ้นประมาณแบบ2เท่าถึง3เท่าซึ่งก็ไม่มีใครซื้อนะฮะตอนนี้ทุกคนก็พยายามจะย้ายนะครับซึ่งโอเคเขาเรียกว่าสินแร่อื่นที่มีขีดความสามารถใกล้เคียงกันแต่ราคาถูกกว่ามากๆเลยก็มีนะเต็มไปหมดที่ เราคุยกันนะครับก็คืออย่างทองแดงเนี่ยทองแดงก็ยังแค่5เหรียญต่อออนซ์เองนะฮะซึ่ง ห่างไกล 5-6 6 แล้วกัน6เหรียญต่อออนซ์ซึ่งเทียบกับ120นี่มันคือ 20 เท่านะฮะเพราะฉะนั้นในแง่ของเราอาจจะโอเครับไฟฟ้าได้น้อยลงหน่อยแต่ว่าโอ้โหราคามันต่างกันมากเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมว่า thesis ในเรื่องของการใช้จริงอ่ะมันจบละสำหรับเงิน แต่ว่าการเป็น poor man gold เนี่ยหรือว่าการเป็น เขาเรียกว่าทองคำของคนจนเนี่ย ซึ่งมันเป็น thesis ในสมัยอดีตมาจนถึงปัจจุบันนะฮะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทองแพงมากคนซื้อไม่ลงเนี่ยก็จะโอเคไปซื้อเงินแล้วกันเป็นอันดับ2นะฮะอันนี้มันยังไม่จบมันเพิ่งเริ่มตอนที่ทองขึ้นมาแตะประมาณแบบอย่างเงี้ย
ค่ะ
5,000 เหรียญมันก็ตื่นเต้นไปเรื่อยนะฮะเพราะฉะนั้น คือด้วยระดับราคาเนี่ย100เทียบกับ 5,000 มันก็ต่างจริงนะมันก็ต่างจริงบางคนอาจจะบอกว่าโอเคอยากถือเงินแท่งที่บ้านเนี่ย ถ้าซื้อทองแท่งนะฮะ10 บาทเท่าไหร่ไม่รู้แหละแพงมากเลยถูกไหมฮะแต่ซื้อเงินแท่งเนี่ยมันก็ถูกนะถ้าไม่รู้ถ้าเก็บไว้เท่ๆเหมือนทองก็อาจจะได้มันก็เลยมันเป็น thesis อย่างเงี้ยมาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นทองมันเลยกลายมันทองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ข้อเสียก็คือว่าดันมีธนาคารกลางดันมีรัฐบาลเนี่ยเข้ามา ใช้นะฮะเป็น เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในสกุลเงินพื้นฐานละกันหรือว่าเป็นพื้นฐานของสกุลเงินแต่เงินไม่มีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นตลาดที่แบบใช้คำว่า Wild West มากนะฮะก็คือ การเก็งกำไรหรือว่าอะไรมันก็จะสูงเป็นประจำเพราะฉะนั้นนะโอกาสที่จะขึ้นเนี่ยมีแต่ถามว่ามีความเสี่ยงไหมคือก็อย่างที่เรียนไปว่าพื้นฐานของมันเนี่ยก็คือการใช้ในเชิงของอุตสาหกรรมซึ่งผมเชื่อว่าคิดว่า 1% น่ะของที่เทรดกันตอนนี้นะ99 ก็ คือต้องบอกกันตามตรงนะ99เก็งกำไรอ่ะคงไม่มีใครที่เอาเงินไปใช้จริงตอนนี้เท่าไหร่นะฮะ รวมถึงธนาคารกลางไม่มีนะฮะ 0-5% ผมเชื่อว่าหรือว่าอาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำว่าธนาคารกลางใหญ่ๆตอนนี้ที่ถือเงินเป็น reserve asset ครับ
ค่ะ งั้น narrative ที่บอกว่าเป็น strategic asset นะคะ หรือว่าเป็น future asset เพราะว่าคือมีความต้องการที่จะใช้ในอุตสาหกรรมนะคะ ที่เป็น real demand นะคะ แล้วก็พูดไปถึงอุตสาหกรรมอาวุธ ซึ่งเป็นหัวใจของ geopolitical risk ในยุคใหม่ของโลกเนี่ย มันก็จะดูเกินความเป็นจริงหรือเกินเหตุผลที่มันเป็นอยู่จริงๆตอนนี้ใช่ไหมคะ
มันแพงใช้คำนี้แล้วกันนะฮะก็ต้องนึกถึงเราเองแหละว่า คือเอาถ้าถามว่าเป็นเราเนี่ยแล้วเราทำธุรกิจนี้อยู่แล้วเขาบอกว่า เหมือนเอาทองไปใส่ปลายหัวรบอะฮะใช้คำนี้นะสมมติผมเปลี่ยนให้ไปเลย เราก็ไม่ทำต่อให้มันแบบเป็นต่อให้มันบอกว่าโอเคอุ๊ยมันจะดีมากเลยนะเพราะว่าทองนี่มัน ไม่ย่อยสลายมันไม่เอาอะแพงไปนะ
ค่ะ
ใช้กันเขาคิดตามกันไปปกติครับ
ค่ะ แต่ทีนี้มันมีสิ่งที่ดูเป็นซีนของการเก็งกำไรแบบชัดๆนะคะ ที่ต้องให้ดร.วิเคราะห์ว่ามันเป็นสัญญาณความเสี่ยงที่จะมีการทุบมีการปรับฐานหรือเปล่าสำหรับ Silver นะคะ ก็มีเคสที่ตลาดชิคาโกที่ดูเหมือนว่าต้องมีการเรียกให้มีการส่งมอบตัว Silver นะคะ ในตลาดซื้อขายที่เป็นตลาดซื้อขายล่วงหน้านะคะ มันมีปัญหาอะไรซ่อนอยู่นะคะ มันจะเป็นระเบิดของ Silver ในรอบที่เป็น Super Cycle รอบนี้ไหมคะ
ก็อาจจะนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าข้อแรกก็คือเป็นปัญหาในแง่ที่สมมุติ มองว่ามีคนเข้ามาเก็งกำไรเยอะมากนะครับแล้วก็ทุกคนเก็งกำไรเนี่ยฝั่งขายอ่ะสมมุติฝั่งขายคนที่คิดว่าจะลงนะฮะ มันไม่มีใครมีของจริงอยู่แล้วนะฮะแล้วเกิดสมมุติคนเนี้ยดันไปแมทกับคนที่ต้องการของจริงอ่ะ
ค่ะ
ชีวิตมันก็ไม่ง่ายนะก็หาของมาให้ไม่ได้หรอกอันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็ต้องไปซื้อใหม่สุดแพงเนี่ยถ้าไม่มีใครยอมขายให้เขา บน cash settlement ก็ลำบากนะ ผมเชื่อว่า story มันลักษณะประมาณนั้นนะ ก็ไม่ง่ายแต่มันก็บอกเราแหละว่าคือคุณจะเก็งกำไรตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้าง extreme แล้วนะฮะเพราะตลาดตอนนี้มันไปไกลมากๆแล้วก็ downside ของการปรับตัวลงพอมันพอๆกับการปรับตัวขึ้นเผลอๆอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำครับ
ค่ะ งั้นคือถ้าดูจาก จิตวิทยาของตลาดดูจาก pattern ของราคานะคะ นี่เป็นจุดเริ่มต้น นี่เป็นจุด peak แล้ว หรือว่ามันคือใกล้จุดจบแล้วคะดรคะสำหรับ Silver
คือผมเชื่อว่าอย่างนี้นะฮะไม่รู้เหมือนกันตอบอยากตอบว่าไม่รู้จังเลยนะฮะแต่ว่าขอตอบไปเลยแล้วกันแต่ว่าผมบอกเอาให้ม
วิเคราะห์คีวามเป็นไปได้
indicator
ค่ะ
ที่ให้จับตาแล้วกันผมมอง2ตัวนะฮะตัวแรกแน่นอนก็คือ ทองคำ ถ้าทองคำยังไม่ลงเนี่ย นะคือ narrative basic เลยที่เป็นเรื่องของ poor man gold เนี่ยมันไม่จบนะฮะมันไม่จบมันก็จะสามารถไปต่อได้เรื่อยๆแล้วก็ต่อให้มันขึ้นอีกเท่าตัวมันก็คือ200เหรียญนะฮะ ซึ่งก็ยังห่างจาก 5,500 ของทองคำอีกมหาศาลมากนะฮะโอเคมันเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่จบเหมือนเราพูดถึงแบบเหรียญคริปโตเหรียญหนึ่งที่พยายามจะขึ้นมาแซง bitcoin มัน ก็ไกลฮะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ จนกว่าทองคำจะปรับตัวลงอันนั้นนะผมเชื่อว่าจบข่าวทองคำปรับตัวลงแบบมีเหตุผลว่าไม่ไปต่อแล้วนะฮะหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้จบข่าวแน่นอนกับอย่างที่2เลยก็คืออย่างเนี้ยก็คือมีการเรียก margin กันนะฮะตอนนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าพวก ETF ที่เป็น Silver ราคาขึ้นจริงนะแต่ว่าคน take profit กันใหญ่เลย flow out flow มากมายมหาศาลนะฮะซึ่ง เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวัน2วันนี้เช่นเดียวกัน ก็ตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่นักลงทุนอาจจะต้องจับตาเช่นเดียวกันว่าถ้า outflow หรือว่า outflow มันเกิดขึ้นซึ่งมันเกิดขึ้นได้จากหลายอย่างนะอย่างเช่นมีอะไรก็ไม่รู้ที่มัน shiny กว่าแล้วคนเนี่ยจะไปเล่นอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าคือถ้าจะเอากันจริงๆเนี่ยถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะแบบให้มัน เขาเรียกว่าเอาเรื่องราวนะของการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาประกอบร่างเนี่ย เราก็ยังมีทองแดงนะแค่มันเยอะนะแค่มันเยอะไปนิดนึงนะแต่ว่าเราก็ยังมีทองแดงระดับประมาณ5เหรียญต่อออนซ์อยู่
อืม
ก็เอาขึ้นมาเท่าหนึ่ง ก็ตัดใจนะฮะถ้ามันมาได้จริงๆนะถูกไหมถ้าเศรษฐกิจมาได้จริงๆคือการย้ายมาตรงนี้มันก็เป็นตัวแย่งซีนของ
ค่ะ
เงินอย่างชัดเจนก็อาจจะต้องดูนะว่ามีใคร shiny กว่าไหมหรือว่ามีใครที่มีเหตุผลอะไรไหมที่ทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงในระยะกลางถึงยาวครับ
ค่ะดังนั้นคือถ้าดูจากที่เราวิเคราะห์นะคะคำแนะนำของดรตอนนี้นะคะกับการลงทุนทั้งทองคำแล้วก็ Silver คืออะไรคะทองคำตรง 5,500 ยังซื้อไหม Silver ยัง trading กันต่อได้หรือเปล่าคะ
อย่างแรกเลยก็คือถ้าทองคำเนี่ยผมเชื่อว่าซื้อได้นะครับแต่ว่าแนะนำดูที่สัดส่วนของการลงทุนในพอร์ตอย่าให้มันเยอะเกินไปเท่านั้นเองคือคุณมาซื้อตอนนี้ต้องยอมรับก่อนนะครับว่า
ค่ะ
downside ในการปรับตัวลงมันมีเพราะว่าเราซื้อที่แพงแต่ว่าถ้าเราจัดสัดส่วนการลงทุนในพอร์ตของเราดีๆถ้ามันไม่เกินสุดท้ายมันก็ไม่ได้ส่งผลให้ net wealth ของเราเนี่ยมันสะบักสะบอมไปมากนะถือ 10% ของพอร์ตต่อให้ลง 10% มันก็ยังเป็น 1% ของพอร์ตอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตรงนี้เป็นจุดที่เราควรมีนะครับแล้วมันประโยชน์มันเยอะนะฮะใครที่ซื้อเข้ามาจะรู้เลยว่า volatility ของพอร์ตหรือว่าผลตอบแทนในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเห็นชัดเลยว่ามันดีกว่าตราสารหนี้หรือว่าดีกว่าถือแค่ดอลลาร์ cash ธรรมดานะครับ เงินเนี่ยถ้าแนะนำก็คือว่าตอนนี้เก็งกำไร 100% เพราะฉะนั้น at your own risk นะครับเราไม่มีคำแนะนำให้สำหรับการเก็งกำไรครับ
โอเคค่ะ ครบถ้วน ส่วน asset อื่นๆล่ะคะ ตอนนี้ด้วยความที่ precious metal เนี่ยฮอตมากนะคะทำให้กบรัศมีของ asset อื่นนะคะเขายังมีตัวตนอยู่นะคะ พอร์ตส่วนที่เป็นพอร์ตอื่นๆเนี่ยดรแนะนำยังไงคะหุ้นอเมริกาแนะนำยังไง หุ้นฝั่ง EM ยัง work อยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็บอนด์เนี่ย
อืม
ยังไหวไหมคะ
ตอบแบบเร็วนะครับก็คืออย่างแรกเลยใน EM เนี่ยเราก็ยังแนะนำอยู่นะครับก็ยังรู้สึกว่าเป็นสินทรัพย์ที่ได้ประโยชน์จากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ค่อนข้างเยอะนะครับ flow มีโอกาสที่จะไหลเข้านะครับ demand แข็งแกร่งขึ้นกำลังซื้อดีนะครับการเติบโตสูงเพราะฉะนั้นตรงนี้เรายังค่อนข้างมองบวกแล้วก็ใน segment ที่เป็นเติบโตนะครับ
ค่ะ
ในฝั่งของเอเชียก็ยังชอบอยู่นะครับอย่างเช่นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ในฝั่งของ เอเชียเนี่ยก็ทำผลตอบแทนดีมากนะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า มีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับ อาจจะบอกว่า pricing แพงนิดนึง diversify ออกมาได้นะครับแล้วก็อย่างที่3เนี่ยในส่วนของตราสารหนี้นะฮะก็ตอนนี้เรามองแนวรับแล้วล่ะต้องหาจังหวะรับละเพียงแต่ว่าในฝั่งของอเมริกาเนี่ย downside ในเรื่องของ การใช้งบประมาณที่เกินตัวดอลลาร์อ่อนนะครับอันนี้อาจจะต้องจับตานิดนึงว่ายิวจะปรับขึ้นไปสูงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแล้ว thesis ของเราก็คือ higher for longer มันไม่กลับไปต่ำกันง่ายๆละคงจะไม่ได้มีความโชคดีที่อยู่ดีๆธนาคารกลางเนี่ยจะกลับมาใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายสุดโต่งแต่ว่าการที่มันจะไม่ได้ปรับตัวขึ้นและให้ยิวสูงๆเนี่ยก็ยังมีเราก็อาจจะบอกว่าในฝั่งของบอนด์ผมอาจจะยังค่อนข้าง off ในส่วนของอเมริกาอยู่แต่ว่า เรื่องของบอนด์ญี่ปุ่นรวมไปจนถึงยุโรปเนี่ยถ้าได้อานิสงส์จากการแข็งค่าของสกุลเงินแถมเข้ามาด้วยบวกกับความเสี่ยงที่ไม่ได้สูงมากและยิวที่ค่อนข้าง reasonable แล้วตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง call ที่น่าสนใจในปี 2026 ครับ
บอนด์ญี่ปุ่นไม่เสี่ยงเหรอคะดรคะแล้วข่าวที่บอกว่ามีหนี้สูงดอกเบี้ยจะกลับทิศแล้วก็มีปั่นป่วนในช่วงนี้จนกระทั่งรัฐบาลต้องเข้ามาแทรกแซงค่าเงินเนี่ยจะเป็นปัญหาไหมคะ
ก็เป็นปัญหาจนถึงรัฐบาลเข้ามาแทรกแซงเนี่ยแหละฮะว่านึกสภาพว่าถ้า อย่างแรกเลยก็คือแถวแถวยิวประมาณ 3% เนี่ยผมเชื่อว่า ไม่ได้เลวร้ายนะครับสมมุติตัวมองตัวยาวๆหรือ even 10 ปีประมาณแบบ2กว่าๆ downside อาจจะพอมีบ้างนะครับแต่ว่าถ้า เป็นนักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ยคือถ้าเขาซื้อแล้วเขาไม่ขายแล้วเขาได้2กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมเชื่อว่า ก็ไม่ได้เลวร้ายนะนี่ก็มองแบบกลางๆก่อนนะฮะ เพราะว่าถ้าไปลงทุนอเมริกาสมมุติเกิดดอลลาร์อ่อนขึ้นมาชีวิตอาจจะ ได้ 4% จริงนะแต่ว่าชีวิตอาจจะ 3.75 แบบเฟดบอกนะฮะแต่ว่าสมมุติดอลลาร์อ่อนค่าเหมือนปีที่แล้วโดนไป 10 ก็ knock out of the game เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านักลงทุนฝั่งญี่ปุ่นตอนนี้เริ่มคิดละว่า เอ๊ะซื้อบอนด์ดีไหมนะฮะยิ่งพวกที่เป็น lifer เนี่ยแล้วซื้อตัวยาวๆได้เนี่ยผมเชื่อว่าเปลี่ยนเช่นเดียวกันกับฝั่งยุโรปเช่นเดียวกันนะก็ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าถ้าเงินยูโรสามารถแข็งค่าขึ้นมาได้นะฮะอันนี้ก็น่าสนใจอย่างคนยุโรปตอนนี้เขาก็thesis ที่เขามองก็คือพวกเรื่อง เงินนี่นะฮะพวกสวิสฟรังซึ่งสวิสฟรังนี่มีความยังกับทองคำเหมือนกันนะฮะถ้าใครไปดูกราฟเนี่ยสังเกตว่าก็จากสมัยก่อน200สวิสฟรังต่อดอลลาร์ตอนนี้ก็ไม่ต้องใช้หลายดอลลาร์ที่จะซื้อสวิสฟรังนะฮะก็ถือว่าเป็นมุมมองของเขาที่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดนะคะ เป้าหมายของเราคือพาช่องนี้ไปสู่ 1 ล้าน subscribers เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจธุรกิจและการลงทุนให้กว้างขึ้น ตอนนี้เรามี YouTube Membership แล้วนะคะ เพียงสมัครสมาชิกคุณจะได้รับสิทธิ์ชมคอนเทนต์และสัมมนา Exclusive จาก TraderKP และทีม Business Tomorrow ค่ะ ฝากกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ